สวัสดีครับ วันนี้มาชมข้าวหอมประทุมครับ ข้าว หว่านไป ไร่ละประมาณสิบสองกิโลครับ ลุงหว่านได้ สองไร่ครับ ดูแต่กอครับ แน่นเลยครับมองไป นี่ครับ ดูแต่ว่าอันนี้หว่านเทือกครับ แน่นครับมองไปดูครับ ดูแตกกอครับ นี่ครับดูต้นหนึ่งแตกกอ หอมประทุมครับ นี่ครับดูดูการแตกกอครับ ไม่น่าเชื่อครับ ตอนหว่านนี่ก็ล่องก็แรงแบบมองแทบไม่เห็นต้นเลยครับ หนึ่งลูกสองถังครึ่งหว่านสองไร่ครับ ดูครับ นี่ครับ ดูรวงครับ หอมประทุมครับ นี่ครับ ราคาก็โอเคอยู่ครับ ก็ได้เนื้ออยู่นะครับ รอบนี้ทำทำดีครับ ทำหน้าเนี่ยครับ เกี่ยวช่วงนี้ได้ดีครับ รุ่นสองไม่ค่อยดีครับ กิโลครับ เนี่ยดูรวงครับ ดูความดูแน่นครับ นี่ดูแตกกอครับ ข้าวห่างๆครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ